สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาทำกระเป๋ากันนะคะ ในส่วนของกระเป๋า ก็ใช้ผ้ากระเป๋าสีขาวหรือผ้าอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ตัดในส่วนของผ้าทำกางเกงนะคะ แปะทับลงไป โพ้งแล้วก็นำไปเย็บมาถึงจุดนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเย็บนะคะ ก็จะพับเกยกันแบบนี้นะคะ ในตัวกระเป๋าก็จะไม่เห็นผ้าสีขาว ในส่วนของตัวกางเกงชิ้นหน้าชิ้นหลัง ในส่วนของเกล็ดก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปลายขา ก็รีดพับไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของซิปก็นำไปโพ้งนะคะ แล้วก็ติดซิปแล้วก็นำไปเย็บ แต่คลิปนี้จะมาทำกระเป๋ากันก่อนนะคะ ไปดูวิธีการทำกระเป๋ากันค่ะแล้วก็ให้เย็บจากจุดนี้นะคะ เย็บลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนนี้ ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำชิ้นหน้า ส่วนนี้นะคะ นำกระเป๋าลงบนด้านถูกของชิ้นหน้าค่ะ โดยวางเส้นให้ตรงกันนะคะที่ปากกระเป๋าแล้วก็เย็บตามเส้นที่ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จ ก็จะวางแบบเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเย็บกันก่อนนะคะ แล้วก็ให้ตัดนะคะ สักครึ่งเซนติเมตรส่วนนี้นะคะก็บากค่ะ ในส่วนของกระเป๋าที่เป็นส่วนสีขาว ก็ให้นำไปเย็บทับนะคะ กันแรกในส่วนนี้ก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะให้เนาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ให้นำไปเย็บอีกครั้งค่ะ ดึงด้ายที่เนาไว้ออกมาเลยค่ะ วางปากกระเป๋าให้เส้นตรงกันค่ะ ส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งค่ะ วิธีเย็บกระเป๋าด้านใน กระเป๋าด้านในก็เย็บตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะกลับด้านแล้วก็เย็บด้านในค่ะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็เย็บทับอีกครั้งเพื่อความแข็งแรงค่ะ ปากกระเป๋าก็วางผ้าให้ตรงกันทั้งชิ้นด้านบนแล้วก็ชิ้นในส่วนของกระเป๋า ติดเข็มหมุดแล้วก็ให้เนาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ที่เหลือๆเดี๋ยวค่อยมาตัดทิ้งกันอีกครั้งนะคะ อีกชิ้นก็ทำเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ